300
สวัสดีค่ะทุกคน
พี่ลีโอเสร็จแล้วครับ
อ๋อพี่ลืมบอย
ไอ้นะมัน finish น้องวันนี้ finish น้องวันนี้
ยังไม่ finish ค่ะเพราะยังไม่ได้ทาลิป
ทาลิปค่ะด่วนค่ะไม่ได้กินข้าวก่อนไง
ใช่หนูก็จะลงมากินข้าวไงหนูเลยไม่ทาน
ทุกคนมากินข้าวน้องๆไปไหนกันหมดเงียบจังนี่เด้มาแล้วน้ำตาลมาเด้อ แป๊บหนึ่ง
จีบเธอไม่ได้ไม่เหลือไม่มีแฟน
อันนี้ ของ
ของหนู
เธอเอาไข่ดาวเหรอ
ไม่ค่ะ
น่าจะได้ไข่ดาวหมดเนี่ย
เหรอถ้าได้ไข่ดาวหนูก็เอาค่ะ
อันนี้เครื่องใน อันนี้หมูกรอบ เอาไปไล่หน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดี
อันนี้ของพี่ลีโอ
ผู้ติดตามพี่อุ้ยทุกคนหนูค่ะวิธีการ
ขอบคุณค่ะ พี่ลีโอนี่น้ำซุปนะแต่ว่า
มันเหมือนน้ำซุปข้าวขาหมูเลย
ใช่เหมือนเลย ไม่ใช่เหมือนเหมือนเลย
ใช่เลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกๆคนอุ้ยทำไมมันมีเพชรอยู่บนหัวด้วย
เอามันก็เป็นฟิลเตอร์ไง
อ๋อฟิลเตอร์เพชรฉ่ำ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกๆคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออแล้วหูจังเลยหาฟิลเตอร์เพชรเลย
สวัสดี พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เห็นไหมหนูมาไลฟ์ให้คนดูก็เพิ่มขึ้น
เออเห็นไหม
ฉ่ำ น้องก้องสุดหล่อตื่นหรือยังตื่นแล้วค่ะแกน่าจะอาบน้ำอยู่ค่ะอยู่ข้างบน เราจะมา อิสข้าวกันนะคะทุกคนวันนี้ได้เป็น กะเพราหมูกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
พี่ไม่กินข้าวเด้อ
หนูอยากให้พี่อุ้ยชาร์จแบตจัง
สั่งกับอัน กี่เปอร์เซ็นต์
19
ว่าเป็นยัง
โอ้ยจริงเหรอ
แต่ว่าไม่แต่ถ้ามันจะหมดนะต้องบอกเพราะว่าสิป้าเขาไปเอา
บ่เป็นสิเนี่ย เหมือนคุณยายนวล
ของไม่ได้นะ
คนสวยมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาทานข้าวกัน
อันนี้ของพี่โอนะ
วันนี้ได้เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาว น่ารักจังสวัสดีค่ะ ตอนแรกกำลังว่าจะเล่น TikTok พี่อุ้ยทักมาก่อนหนูก็เลยไม่เล่น
ทำไม
เอาก็พี่อุ้ยจะรอนานไง
เออ มาจากกินข้าวนี่เดี๋ยวมาแล้วพระเอก
พี่ก้องลงมาแล้วค่ะพี่ๆสำหรับใครที่ถามหาเมื่อกี้
ผมว่าตื่นผมอยากลงมาซื่อ
นี่คือวิญญาณ ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า
อืม
เขาได้รับการบำบัดแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้ไลฟ์ในเพจเหรอคะ
ไม่เผ็ด
ฝากติดตามเพจพี่อุ้ยด้วยนะคะทุกคน
อากาอาบน้ำแล้วเย
เย้
้ อืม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 
น่ารักจังสวัสดีค่ะ ว้าย
อืม ไปเลย
พี่อุ้ยสั่งร้านไหน
ซีแกมตื่นยังคะน้องซีแกมไปสอบค่ะ
ในใบอะ ในใบอะ ไม่ต้องเคยสั่งอ่ะ เคยกินไหม
อยู่ตรงอ่ะวันนั้นหนูเห็นอยู่มันอยู่ตรง
อืมอืมอืม
เนี่ย
นี่
ของใครซะ
พี่ก้องมาแล้ว ยังไม่ตื่นเลย
ยังไม่ได้
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว
เนาะเอาน้ำมาปักหมุดคลายตัวก่อน
พี่อุ้ยเพจพี่อุ้ยชื่ออะไรอ่ะหนูจะไปแชร์ให้
อุ้ยอาย
อุ้ยอาย
แดกโรด ใช่เดี๋ยวพี่สิปักหมุด พี่กลัวมันหมดจังเลยวะแบ่งมาเดี๋ยวแป๊บนึง
ชาร์จ
ไม่อยากเสีย
ต้องใช้ขาตั้งกล้อง
น้ำตาลใช้ปักไหม
สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้ เรามาทานข้าว กินไหม กินอะไรนะ สวัสดีค่ะน้องสแตมสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เป็นหลาเริ่มแถนอนหมือนี่
พี่โอจะรับเลี้ยงเด็กเหรอวันนี้
ไม่ค่ะ
แรงมากนะ
จะรับเลี้ยงน้องออสการ์ใช่ไหม
อุ้ยทำไมมันสแตมสวยอินเตอร์มากไม่เจอค่ะ
เจอปะ ไม่แดกรูด
เดี๋ยวจะไปแชร์ให้ น้องสแตมหน้าคล้ายน้องธัญญามากจริงเหรอน้องคอปเตอร์ตื่นแล้วค่ะน้องกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ อุ้ยแรงมากชื่อเพจไหม
ถูกใจเองของจ้า
ช่ำแชร์เองด้วยค่ะ
แชร์เองด้วยค่ะแชร์ด้วยนะคะอ่ะแชร์เลย
แชร์เลย
เอาถ้าก็จะถ้าก็ต้องเอาเพจแค่เลยว่าเอาเพจส่วนตัว
ค่ะ เอาอันนี้เฟซส่วนตัวหนูเลย
เหรอ
เอาแม่ก็โทรมา ฮัลโหลไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
แล้วจะขายตังตัว
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา ขายของกัน
จะปักนะ
ฝากปักหมุดด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ
ไปก่อนเหรอพี่แจ
จะ 300 แล้ว
เจอ 300คน
เขานัด11 โมง
ฮะ
เราจะไม่ไปก่อนเหรอ เขานัด11 โมงไงเราตอนนี้11 โมงกว่าแล้ว
โอ๊ย
เชื่อมายัง
กิน หากินข้าวก่อน
11 โมงครึ่งแล้ว บอสบอกให้ตรงต่อเวลา
รอฉันรอเธออยู
แต่เราจะไปยัง่ไงอ่ะ
แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
แยบไหมล่ะ
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
เราจะไม่ไปตอนนี้เหรอ
แล้วเราจะไปยังไงถ้าไปเรา
ก็น่าจะแก็บแหละ
สวัสดีค่ะ
คันไก่ฉันกลับไปส่งแต่อยู่ในน้ำตาลแต่ว่าอันนี้ไก่อีหลี
ไกลอยู่นะไม่ไกล
ไกลอยู่นะ
ไก่อีหลี
สวัสดี370คนแล้ว
เราจะ300
390คนแล้ว400คนแล้วค่ะ
เนี่ย
กินข้าวกัน
ปังปัง
เนี่ย
อิทธิฤทธิ์ อะไรก็ไม่รู้400คนดูแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวปักก่อนเดี๋ยวปักตัวก่อน
อย่าลืมปักหมุดค่ะเดี๋ยวหนูจะขายให้
สวัสดี400ท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะตอนนี้ เราต้องรีบกินข้าวและ
เป็น มากินเลยกินเลยพี่แตมกินเลย
ไปซ้อมแล้ว
พี่แตมกินก่อนนะเดี๋ยวไว้จะพูดเอง พี่โอกินเลยนะ สวัสดีครับ400ท่านน้องสแตมนะคะอ๋อบอกไปแล้ว น้ำตาล หนูจะนั่งไหนนั่งนู่นเหรอ กินข้าวครับทุกคนเดี๋ยวข่อยปักหมุดให้มันจะออกก่อนเด้อ แบบนึง นี่ครับปักหมุดแล้วใครที่ยังไม่ซื้อบัตรสวัสดี400ท่านด้วยนะครับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรเด้อจิ้มเลยทุกคน เข้าไปเลยโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วบอกว่าซื้อบัตร EP ไหนพี่ดีโอ
EP 5ค่ะ
EP 5 EP 5นะทุกคน ซื้อบัตร EP 5ได้เลยนะครับ กินข้าวก่อนวันนี้นักแสดงของเราต้องใช้พลังงานเยอะ ร้อนไหม ไม่หมายถึงว่าอยู่ตรงซ้อมอ่ะ
ร้อนมาก
สุดๆบ่ โอ
ข้นาดเมื่อคืนน้องน้ำตาลแหมแบบอัน
ย
ซ้อมข้าวเดี๋ยวหนึ่งแหมเหงื่อแตกสุดๆ
เอาไม่ทัน กินข้าวกันได้พี่น้อง เนี่ย เมื่อคืนร้อนไหมสแกม ขึ้นไป
ร้อนค่ะอ๋อตอนหนูขึ้นอยู่ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะแต่ก็นิดหน่อย
แมน บอก ปักหมุดไว้แล้วนะครับทุกคน ปักหมุดไว้แล้วเด้อ งั้นครับงั้นครับพี่
น้ำตาล
ซีแกมไปเลยนะไป
ไปสอบค่ะ
ซีแกมไปสอบครับทุกคน
ใช่
ซีแกมไปสอบคอปเตอร์ยังไม่ลงมา
คอปเตอร์ยังไม่อาบน้ำเลยเมื่อกี้
ไม่มีใครไปเลยวะ คือกล้องอะ
ยังไม่มีเลยพี่ก้องยังไม่อาบน้ำ
ไม่ใช่สุดหล่อ อยู่กับสุดหล่อครับ
แต่ว่า
หล่อแล้วหน้าตาดีแล้วครับผมน้องสแตม
แต่ว่าก็ยังไม่มีใครไปหรอ
นอนชั้น 3 ใช่เปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นอนกับพี่ลีโอ หยอ ผูกจิตกันมาครับบอก
อืมผูกจิต
ผูกจิตกันฉ่ำ
ถูกจิตแม่ลูกกัน
อืมแม่ลูกผูกจิต
ใครหยอกใคร
พี่แกมค่ะหยอก
พี่แกมหยอกพี่ลีโอบอก
พี่แกมหยอกทุกคน
สวัสดีค่ะ แม่มีใครยังไม่ซื้อตั๋วกันไหมครับกดจิ้มเด้ออุ้ยปักลิงก์ไว้ให้แล้วให้แม่คลิกเข้าไปเลยคลิกเข้าไปแล้วก็ทักไปตรงข้อความได้เลยนะคะบอกว่าซื้อตั๋ว EP 3เด้อ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับทุกคน มันย้อนแสงตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าไฟมันแสงกับไฟมันเข้าข้างหลัง
รอดูนะครับว่าวันนี้ EP 5ไม่มีเจนนี่หรอคะ EP 5รอดู
รอดูนะคะไม่แน่ใจ
ปลาทูน้อยตื่นยัง
ปลาทูน้อยไปสอบ
เหลือแต่ปลาทู
ปลาทูใหญ่
เหลือปลาทูใหญ่
ปลาทูสวย
เหลือแต่ปลาทูว้า
อืม เออแรงมาก
เหลือแต่ปลาทูลีโอ ปลาทูน้อยไปสอบอยู่ ไม่ใช่ปลาทูไงเงือกสาว
นางเงือก
อืม mermaid
เออ
รอในกลุ่มแล้วค่ะ ใครรอในกลุ่มเห็นยังครับว่าใครจะขึ้นเวทีบ้างวันนี้ แขกรับเชิญชานีนานุ่นหนึ่ง
อีสานพาสวด
อีสานภาษา
อีสานพาสวบหนึ่ง ชานีนานุ่นสิบไปป่วยอยู่ทั้งเวทีดิ
อืม ปล่อย